กับลูกค้าเนี่ยเราจะต้องปรับตัวไหมคะตัวเอเจนซี่เอง
ตัวเอเจนซี่เองใช่ไหมครับ ก็ หนึ่งคือต้องปรับตัวด้วยเหมือนกันนะครับ แต่สมัยก่อนลูกค้าอาจจะยังไม่รู้จัก นั่นคือเวลาเรานำเสนอเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ในขั้นเริ่มต้นถูกไหมฮะ
อืม
ขั้น basic พื้นฐานของการทำ social media marketing พวกเนี้ย ผมว่าทุกเอเจนซี่ทำได้ ใครๆก็ทำได้ แต่ว่านั่นคือขั้นแรกพอเราเข้าไป approach มุมแบบเนี้ย ลูกค้าไม่เคยมี ซึ่งเขาก็สามารถโตได้ตรงนี้ แต่ว่าในโลกปัจจุบันณวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเอเจนซี่ที่มีความแข็งแกร่ง หรือมีความเข้าใจโซเชียลมีเดียอย่าง ดีเนี่ย จะสามารถ พัฒนาตัวเองให้ไปไกลกว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นได้นะ โดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกว่าลูกค้าหลายท่าน ทำโซเชียลมีเดียขึ้นมาเยอะแล้วแฟนมีตั้ง 9,000 4 5,000 คนก็คือเขาทำดีอยู่แล้วคราวนี้
ค่ะ
challenge ของเอเจนซี่ก็คือว่า เราเองต้องทำยังไงให้ โจทย์ที่ลูกค้าให้มาเนี่ย เราทำแล้วตอบโจทย์ตรงนั้นได้มากที่สุด มันอาจจะไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณเห็นเขามีแฟนเพจแล้วขาย
อืม
application มันไม่ใช่แบบนี้ มันจะต้องไปมองว่า
ค่ะ
วัตถุประสงค์หรือ marketing goal ของลูกค้าที่ตั้งเนี่ยคืออะไร นะฮะแล้วเราก็พยายามคิดหาวิถีทางก็คือคิดกลยุทธ์อะไรต่างๆ
ค่ะ
ที่จะมารองรับการใช้งานโซเชียลมีเดียเหล่านี้ให้สมบูรณ์แบบสำหรับลูกค้ามากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ถ้าวันนี้มีวันหนึ่งลูกค้าเดินเข้ามาบอกว่าเออคุณเก่งเราอยากมี ลูกค้าสักประมาณเท่านี้ภายในเวลาเท่านี้ คือคุณเก่งสามารถมีสูตรสำเร็จรูปบอกเขาว่าโอเคงั้นคุณเอาสูตรหนึ่งไปมีโซเชียลมีเดียเท่านี้มี
อืม เออ
mass
อืม
งบเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราทำได้ถึงขนาดนี้เลยหรือเปล่าคะ
คือถ้ามองว่า สร้าง หมายถึงคุณศิษดาหมายถึงสร้างแฟนเพจต้องการคนเท่านี้คนภายใน
คือ
เออ
ใช่คือตั้งเป้าหมายไว้เลยเอออย่างเช่นสมมติ
1เดือนสมมติ
เออ
วันนี้ดิฉันจะขายน้ำนะน้ำยี่ห้อใหม่เพิ่งเปิดมาแข่งกับน้ำแร่ยี่ห้ออื่นพรึบเต็มไปหมดเลยคุณเก่งช่วยทำให้หน่อยทำให้มัน
ครับ ครับ
มีงบเท่า
มีคน
ครับ
นี้นะทำได้ไหมอะไรเงี้ย
รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเออ
สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือว่า มุมมองของการ ทำโฆษณามีเดียบนออนไลน์นะฮะมันสามารถคำนวณได้ว่า estimate หรือว่าการประมาณการเนี่ยเราจะได้สักกี่คน เช่นสมมติผมบอกว่า ซื้อโฆษณาบน Facebook สมมุติว่า 100,000 บาท ค่าเฉลี่ยที่เราเคยพบเนี่ยคลิกละ10 บาท ถูกไหมฮะเราอาจจะได้สัก
อืม
10,000 คน
อืมอืม
อืม
เข้ามาในหน้าเว็บเพจ ในหน้าแฟนเพจตัวนี้
ค่ะ
แล้วเราก็คำนวณต่ออาจจะบอก
ค่ะ
5% เปลี่ยนมาเป็นแฟน ตรงนี้เราสามารถมองเห็นพอมองเห็นตัวเลข
อื
แต่สิ่งที่ผมก็จะถามกลับไปยังคุณลูกค้าก็คือว่า
ม
เราจะเอาแฟนเพจมาทำไม เอาแฟนมาทำไม
<chuckles>
ตรงนี้ผมต้องถามกลับไปก่อน
อืม
อืมอืม
เพราะมันคือวัตถุประสงค์ว่า ทำมาแล้วเนี่ยได้แฟนมาเนี่ยโซเชียลมีเดียทำแล้วเลิกลำบาก
ค่ะ
อืม
ทำแล้วเราต้องให้ คนมาเป็นแฟนเนี่ยถ้าเราไม่มีการวางแผน communication ที่ดีเนี่ยก็เท่านั้นถูกไหมฮะก็เหมือนมี
ค่ะ
traffic เข้ามาแต่ ทำอะไรไม่เกิดประโยชน์มันต้องควบคู่ไปกับ message หรือว่า จุดประสงค์ที่เรากำลังทำโซเชียลมีเดียตรงนี้
ครับ
งั้นก็แสดงว่าสมมติเริ่มปุ๊บเนี่ยมันต้องมีแผนสอง
ครับ
คือแผนแล้วจะให้คำแนะนำเขายังไงคะนอกจากจะบอกเขาว่าโอเคถ้าคุณอยากจะได้แบบนั้นก็จริงนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าพอมีแฟนแล้วทิ้งแฟน
ทิ้งแฟน
ผมว่ามันต้องเริ่มที่แผนหนึ่งก่อนครับ
<laughs> อา
แผนหนึ่งเนี่ยต้องคุยกันตั้งแต่ว่า เราจะทำโซเชียลมีเดียไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
ค่ะ
ต้องระบุกันให้ชัดเจนทำความเข้าใจกับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะได้เข้าใจภาพที่ตรงกัน เราจะได้เห็นว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมีประโยชน์กับ Marketing Plan หรือธุรกิจของเขายังไงบ้าง
อืม
พอเราได้วัตถุประสงค์เสร็จปุ๊บเนี่ยค่อยมากำหนดตัววัดหรือ KPI กัน ที่จะบอกว่าเราอยากได้คนเท่านี้คนภายในเท่านั้นวัน
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
จริงๆตัว KPI มันไม่ใช่วัดกันแค่จำนวนแฟนอย่างเดียว
อืม
มันสามารถวัดมุมอื่นได้นะครับ เช่น มุมที่บอกว่า interaction กัน หรือว่าคนมาคุยกัน หรือคนมาคอมเมนต์ หรือว่าFacebook Page ของเราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ 1,000 คน
ค่ะ
คือมันมีหลายมุมละ
อืม
ถูกไหมฮะ บางแบรนด์ที่ผมเคยดูเนี่ย บางครั้งใช้โซเชียลมีเดียเพื่อแก้ปัญหาหรือ service ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอย่าง ใช้ Twitter นะฮะ
ค่ะ
เพื่อ มีแบรนด์บางแบรนด์ใช้ Twitter แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าคุณช่วยไปดูกระทู้นี้หน่อย
อืม
อืม
เกิดปัญหาขึ้นแล้วมีคนด่าแบรนด์คุณอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ซึ่งแบรนด์นั้นก็เข้าไปแก้ปัญหาที่ ภายในวันเดียวนะครับ สามารถใช้โซเชียลมีเดียนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือติดต่อเข้าไปที่คนที่โพสต์ในพันทิปได้เลยนะครับนี่คือ
อืมๆ ซึ่งอันนี้คือประโยชน์ใช่ไหม
สิ่งที่เขาใช้ นี่ ในมุมของแบรนด์หรือใช้ service ลูกค้าใช้เป็น CRM อะไรก็แล้วแต่ผมว่าอย่างเงี้ยมันเริ่มตั้งแต่พื้นฐานนะครับ
ค่ะ อืมๆ
ว่าเรากำหนด วัตถุประสงค์ว่าใช้โซเชียลมีเดียเพื่ออะไร
ค่ะ
ครับงั้นถามเพิ่มเติมนิดนึงครับ คือสมมุติว่าธุรกิจเนี่ยต้องการทำละแฟนเพจ นอกจาก
ครับ
จำนวน user เนี่ย อะไรคือสิ่งที่เขาจำนวน user base ที่เป็นแฟนครับอะไรคือสิ่งที่เขา จะต้องรู้ว่าเฮ้ยมันคือ step ต่อไปของความสำเร็จของการตลาดของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เช่น
ครับ
ความ active แล้วมีอะไรอีกไหมครับ KPI ที่จะใช้วัด
อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนนะครับ นอกเหนือจากจำนวนแฟน KPI ใช้วัดเนี่ย ใช้วัดได้หลายแบบ อย่างเช่น จำนวนการแก้ปัญหาให้ลูกค้าถ้าเรามาใช้เพื่อ CRM นะครับ จำนวนการมันมีสิ่งที่เรียกว่า interaction rate มีคนมาคอมเมนต์ มีคนมา ตอบพูดคุยกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ feedback ที่เราได้รับ มีจำนวนกี่ feedback พวกนี้เราสามารถวัดตรงนี้มาได้อีกนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยสิ่งที่ยังวัดลำบาก แต่ว่ามันเป็นข้อดีในการวัดลำบาก ก็วัด ไปได้เรื่อยๆเพราะตัว KPI ของ Social Network เนี่ยผมว่ามันไม่จำกัด
อืม
มันไม่มี limit เลยแหละเราเรียกว่าเราสามารถวัดได้ ในทุกมุมที่เราอยากจะให้มันวัด
อืม
Facebook เตรียม
วันนี้เพิ่งคุยกับ
สิ่งเหล่านี้ให้เราได้เยอะ
ผู้จัดอีกคนหนึ่งคุณโยพีรพลนะคะเรื่องของ KPI ของ Social Network เนี่ยแหละคือเมื่อก่อนเรามีเว็บเนี่ยเราเอาลิงก์ขึ้นไปบนเว็บมันอาจจะกว่าเราจะไปชี้วัดได้ว่าเอ้ยลิงก์นี้ที่เราเอาขึ้นไปเนี่ยมีคนเข้ามาดูกี่คนมี
ครับ
ลูกค้าแล้วก็ตีออกมาเป็นมูลค่าทางสื่อได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้คือตัววัดที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ
อืม
สิ่งที่ นักการตลาดต้องดูก็คือว่า เวลา เราได้ข้อมูลเหล่านี้มาเราต้องมาวิเคราะห์
ค่ะ
มันมีสองมุมมุมแรกคือเอาไปประเมินผลทางการตลาดหรือ value ของสื่อนะครับ
ค่ะ
แบบที่สอง เอามาดูซิว่าเราจะสามารถปรับปรุง อะไรให้ดีขึ้นได้อีก มันสามารถดูข้อมูลได้เราก็จะได้รู้ได้เลยว่าเอ๊ะกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยจริงๆแล้วชอบข้อมูลประเภทนั้นประเภทนี้
อืม
อันนี้ไม่ชอบอันนั้นไม่ชอบ
อืม
ค่ะ
คือเรามองได้ ทั่วทุกมุมเลยนะครับนี่คือเครื่องมือเป็นที่เป็นจุดแข็งของสื่อทางด้านอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว
อืมแล้วทุกวันนี้เวลาเราไปบอกลูกค้าว่าเอ้ยเนี่ยเรามีตัวชี้อ๋อเวลาหมดแล้วอะเงินขึ้นไป
นะครับ
<laughs> ตัวชี้วัดแบบนี้ลูกค้าให้ความเชื่อมั่นหรือเปล่าคะ
หนึ่งนาที
ลูกค้าให้ความเชื่อมั่นครับเพราะว่าคือลูกค้าอาจจะมีคำถามบ้างนะครับแต่ว่าพอ
ครับ
อืม
เราบอกว่าเราใช้ที่เป็นมาตรฐานทุกทุกเว็บไซต์ก็ใช้แบบนี้ลักษณะนี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างเชื่อถือ
ฮะ ครับ ครับ
อืม
ค่ะคุณเก่งขออภัยด้วยเมื่อกี้ถามลืมดูเวลาหมดเวลาพอดีเลย
ฮะ ต้องขอบคุณคุณเก่ง
เวลาพอดี
ได้ครับ
มากนะครับติดตามผลงานเก่งได้ที่
ยินดีครับผม
keng.com นะครับ
ค่
ก็
ครับ
ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วทั้งคุณเก่งคุณศรีสุดาคุณวาริสุทธิ์และผมอรรถพลนะครับลาไปก่อนครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ